เลย
อืม
หาสามตัวจันได้พี่น้อง
อดใจรอครับ
ฝนจะตกเพราะฝนพี่น้อง FC
ครับไปแล้วเอ้ย
ได้สามตัวใจเย็น
เออ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานนำเด้อพี่น้อง
กำลังนั่ง
โอ้ยใจเย็นๆกันได้สามตัว
FC ฝนตกใส่
อืม
ปูกำลังเร่งอยู่พี่น้องตากำลังมืดอยู่เลย ฉีดยาอีๆก่อน
ๆก็ซอยอีก
ฮะ ต่ออีกบ่
ต่ออีกว่าสั่น
โอ
โอ้้ยังบ่พอ
บัวนี่ตัวหลังเลยนะปู
ล้างมาเป็นหยัง
ไฟก็บ่เฮ็ดเป็น
มันนั่งซื่อ
เออโอ้นั่งไว้นั่งซื่อๆอยู่
หนังซื่อๆแล้ว
อ๋อ เออ
ลมกับพระลมฝนกับพระฝนพี่น้อง
เอา มันย่อยใส่ปัน
กล้องกับพระกล้อง
ยาสูบ ย่อยใส่ยาสูบก็ดับตัวมัน พอคือบ่ให้ไฟเอาคือบ่ให้อัน
เออไหลคอกๆเลยพี่น้องวันนี้เอา
คือบ่ให้อันฝนเท่าหยุดเนี่ยโอ้
<coughs> ธรรมศาสตร์ของมันเนาะ
โอ้ธรรมศาสตร์ของมันติ
ธรรมศาสตร์ของมันเราอะ
อืม
แต่พ่ออยู่นี่พ่อไปเห็นแต่สิหนาวหยัง
โอ้แม่นแล้ว
เอาพากันเม็ดหลังคาให้พ่อเลย
เออพอบ่รู้จักร้อนจักหนาวแล้วเนาะลูกหลานที่รู้จักร้อนจักหนาว
เอาสามตัวแตกพี่น้อง
เออ
พอเพิ่นอยากได้หลังคาจากเทพื้นไม้เพิ่นว่า
เออ
แมน
มาเฮ็ดให้เพิ่นเด้อ
โอ้ยโอ้ยครูบาอาจารย์มาแล้วโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ที่
เออ
โอ้ยจังสี่นะแม่
มามามาอันนี้
น้ำเข้าตาปู
เออ
บัว
เออ
มันมืดมนไปหมดเลย
เอาทั้งพุ่นทั้งพุ่น เอาไปทั้งพุ่นน้ำ
เอา
เอาเฮียเฮีย
โอ้
เออ
เอาละ
อื
จังสี่นะแม่
ม โอ้ยเมื่อกี้ก็บ่เห็น
จังสี่นะแม่
อืม เอา
ฮะ
โอ้เอามาแล้วพี่น้อง
จังสี่
ครับ
ปู
อยู่เดือเบิดมือบัดนี้พี่น้องไม่ขั้นโฮมแล้วบัดนี้
มาแล้วมาแล้วครับ FC ครับผม
ได้ที่
พากันมาหยังอีกอ่ะ
มาขอสามตัวปู
มาขอสามตัว
เออขอสามตัวงวดประจำวันที่1 กันยายน2568แล้วปู่
ว่า
ไก่มือไก่เวทเลยได้ปู
มันใกล้มือมันแล้วดิปู่เอ้ย
โอ้ พ่อให้ไปได้เล่านี่
มืออื่นมือหื่อได้
เนี่ย
ไปผู้สาวเล่าให้ไปเถอะได้
เล่าบ่เกี่ยว
ให้
ลูก
เอา
สาวเล่าไปแล้ว
เอ้แม่น
อยากได้สาวไทยอีกแล้วพ่อ
เอาสาวไทยบ่
อยากได้สาวไทยวันที่1 กันยายนนี่ดิปู
เออ สาวไทยได้บัด
โอ้สาวไทยงามเนาะ
อืม
อืม
งามอยู่พองามงาม
สาวไทยงามเด้
โอ้ยงามกว่าไทย
พ่อว่า
เออ
งามกว่าเล่าแล้วเนาะ
เออ
ลาวก็งามเด้ลูก
อืม
ที่เอาทั้งสองรถปูมือเดียวกันนะแตกทั้งหมดทั้งนั้น
เออ เออ
ลาวก็งามสาวลาวงามเฮ้
อืม
เออ
อืม
เอาทั้งสาวลาวสาวไทยหลดรวบทีเดียวสองสาวหลด
เออ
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 บ่
เฮ้ย
สามสาวให้พ่อแล้วบ่ลูก
เอาสามสาวให้เลยแล้วอืม
สองสาวเลยปู
อืม
มา สามสาวให้สามสาวเนาะ
นะครับผม
อืมสามสาวได้พอ
อืม นั่งนี่มันจะได้ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวสมสารสมลือนะปูเด้อ
เอาดังๆได้พอเด้อ ให้คนได้ดังทั่วโลกโลดพอ อืม
ไอ้บุรีดิ ก็จังศูนย์อีกเนาะบ่ได้ศูนย์เนาะ
อืม
โอ้ย
ศูนย์หายเลยเนี่ยนี่เนาะศูนย์หาศูนย์หา
โอ
โอ้
05 05 ย้ำคือศูนย์
้ เอาฟังคักๆได้พี่น้องเด้อ
อืม
ย่ำย่ำพี่น้องย่ำแต่ตัวนี้แหละ
ศูนย์ไหนบุรี
ศูนย์หาไม่แห้งกันเนาะบุรีมันก็บ่ได้ดังใจเนาะศูนย์หาดิ้เนาะ
โอ อืม
อื
ศูนย์หา
มอืม
05
ศูนย์หาลางนะพี่น้องเด้อโลกลาง
ฮะ
ศูนย์หาก็ยกสองนิ้วเนาะพี่น้อง
ยกสองที่พี่สองนิ้วปู
05บุรี
โอ้เราหาบุหรี่แล้วพี่น้อง
เฮ้ย
เราหาบุหรี่แล้ว
โอ้ยบ่มีมือ
วันนี้เอา
ต่อบุรี
เอาบุหรี่อีกดีพอ
05
โอ
โอ้ย05 ย่ำ 05
้ ย บุรีบ่ได้ใจเขาเด้อ
บุหรี่บ่ได้ใจเลยพี่น้อง
ศูนย์หึ่งๆอยู่พี่น้อง
เออ เอา
พอมันคือศูนย์เถอะเนาะ
อ๋อ
พ่อศูนย์เถอะเนาะ
ศูนย์หยังเนาะพอเนาะ
เอางวดหน้า
05
05
ไงบอกเอง
โอ้
โอ้
05 สาวไทยเด้อลูก
เขาจะ
โอ้สู
ฮะ
สูญหาสาวไทย
สาวไทย เออ
05สาวไทยเด้อลูกเด้อ
ครับผม
สาวไทยจะคนพอ
05สามตัว
สาวไทยให้สองตัว
ลาง
โอ้ลาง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 
ล่างพี่น้องล่าง
โอ้โอ้
05นี่ลางครับ05 ลาง
เออ สาวไทยสาวไทย
สาวไทยแล้ว
อืม
ปอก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 แล้วพี่น้องล่างแล้ว
เออ
05ลางเลยครับพี่ครับผม เป็นบ่
05ล่าง
เออ
เอา05ลางครับพี่ผมเอา
อื
โอ้
ม เอาศูนย์หาล่างสาวไทยพี่น้อง
อ๋อ
อันตัวที่ได้เฮ็ดได้สร้างในผู้บัตรสามตัวที่สำคัญ
ฟัง ฟัง
มองสามตัวนี่ได้มองสิได้สั่ง
เออ
จะได้เทปูนอยู่เนาะ
มองที่ได้เท่เออคิว
มองสิได้เทปูน
เทนะแล้ว
เต็มเอียดอยู่ได้บาทนี่
เออ
ใช้บ้านนะแต่ว่าเข้าปูนล้นแล้ว
อ่า
เฮ็ดสะพานขามมาพร้อมหมดเลย
ปวด
โครงการ
การเพิ่นประเทศหลายอย่างอยู่ปูเพิ่นเฮ็ดให้
เฮ็ดสะพานขามจะพูดแต่ยางมาสบายเลยแบบ
อืม
กำลังพิจารณาอยู่ครับ
นางยางกันว่าแชะแล้วบัด บาย
145
เออ
145พี่น้อง
บาทพี่น้อง
145
สามตัว
สามตัว
มาจะใส่เย็ดพี่น้องฝนนี่
แมนบ่พอแมนบ่
145 145 145
145
145
โอ้ลาง05
145ล่าง05พี่น้อง
145 145
โอ้
มาพูดกันนี่
145 05
145 05
หาก็เดียว
เอา
โอ้ เอาครับครับ
อ๋อพี่น้อง FC แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
145 05
โอ
อื้ม
คืออันได้ยัง
แห้งแล้วครับพี่ครับผม
เอา 1 กันยา
145 145
เอา
คือดี
ห้องลั่นปลาพี่น้องเอ้ย
145
ห้อง
คือไม่เลย
ลั่นประสาเลยพี่น้อง
145ได้ยินหรอบ่
เอาได้ยินนะปู
เฮ้ยจังเป็นจัง
พ่อบ่ได้บอกเลขเด้
เฮ้ย
บ่ได้บอกเลขได้แล้วว่ะ จะให้ฝ่าไปหาเอาเราอ่ะ
พ่อบ่ได้บอกเลขได้
โอ้
145พ่อบ่ได้บอกเลข
อืม
โอ้บ่ได้บอกเลขบ่พอ145นี่
ว่า145
อ่า
05
อ่า
อืม
พ่อบ่ได้บอกเลขเด้อาสาวไทยพ่อเด้อ
เออ เอาสาวไทย
อืม
โอ้
145ได้ยินกันแล้วบ่
อืมได้ยินแล้วพอได้ยินแล้วบาดนี้
โอ้ยจังเป็นจังเลยพี่น้อง
ได้ยินแล้วจะเอาหยังอีก
ครับผม
โอ้ย
เอาสาวเล่าวละปู
สาวไล่อยู่ไหมพ่ออีกบ่
ไว้
อืม
มือเดียวกัน
สาวใช่แล้วสาวเรา
อืม
อืม
มือเดียวกันเนี่ย
อ่า
เล่ามาหาเรื่องงานมัน
อืม
สองทุ่มหมดแล้วเล่า
อืม อ่า เฮ้ย05ติ05บ่พอ อืม
คือทั้งเกียรติทั้ง
สีก็เบิดละ
อื
อืม
ม
ไม่ยังล่ะพอ
ขอบุหรี่นี่นะ
โอ
อืม
บ่แล้วเด้
้
บ่แล้วเด้ก็อย่าสูบแล้วนี่
บ่แล้วบ่แล้วพี่น้อง
บ่อย่าสูบแล้วเปียกแล้ว เอาพ่ออย่าสูบแล้วพ่อ
ฝนตกก็ดี
อืม
ตกฝนตกก็ดี
พ่ออย่าซื้อมือแล้วเนี่ย
ผลมาแล้วเด้พอ
มาบ่ได้เปียกคอได้หรอ
ไหวจ้า
อ้าวแม่นแล้ว อืม
มองบ่ได้เปียกพอได้สั่นแล้วว่ะเปียกจะพุ่น <laughs> แม่นแล้วฝนบ่เปียกปูแล้วเนาะ
เออ เออ
145
อ้าว 145เด้อ
ไอ้ยา
FC เด้อ
05
05 145ครับ
145 05
เอาให้ได้สั่งนะพี่น้องเด้อเอาให้ได้
อืม
บัดนี้
สั่งได้สมซอยกันนะเพิ่นหลวงปู่อยู่นี่เพิ่นก็อยากสมอยากสั่งคือกัน
บุหรี่ไหม
อืม
อืม
คือซ่าเถอะเนาะ
บ่ทันใจเลย
เออ
คือ05เถอะเนาะ
อืม
บ่ทันใจปูเลยพี่น้อง
อ่า
มาจุดยาสูบให้พ่อสักคนเอ้ยให้เพิ่นสักคนพ่อ
โอ้ยมันเปียกเบิดละพอมันบ่ใหม่แล้วอย่าสูบกระไดเฮ็ดจังไดเนี่ย
05
เออ เออ
05
เอาดูดเอาพ่อดูดเอาดูดเอาดูดเอาโอ้โอ้โอ้อืม
ดูตอนนั้นนั่นตัว้
โอ
คนทนๆเลยบัด
เอาพอเปียกกันเด้อบาดนี้เด้อ สิได้ลุกโอ้ยลุกขึ้นบ่เนาะบาดเนาะ
แซ่บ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 
แซ่บอยู่บ่พ่อ
อื
อึ๊บ
ม
ลุกขึ้นบ่เนาะบาดเนาะ
เป็นหยังล่ะพ่อทงเงิน
โอ้
เอ้ยขาได้แล้วพ่อเอ้ย
ช่วงล่างบ่ดีช่วงล่างบ่ดีปู
ขาบ่ดีสู้ ปูบ่ได้เด้
คือปูดิ
เออ เออบ่คือปูเด้ปูขาดี
เปียกกับบ่เปียกก็ว่า
เออ
อืม
เปียกยาเจ้าแล้วข่อยบ่เปียกแล้วว่ะ
อืม
<laughs> ปูแล้วบ่เปียกแล้วต้องปูเฮานี่พี่นี่มันก็จะอยู่
บ่มีคนมองสิอยู่นี่ บอกเอ้ยเปียกก็เปียกแน่ละบาดนี่
สาวลาวว่าลูก
เออ
เอาละเอาละ
เหลือสาวลาปู
อ่า
อันหนึ่งเก่าไปลูกไป
เออ
19
เอาล่ามีหนึ่งเก่าแล้วครับเด้อ FC ครับผม
1935
อ๋อ19กับ อืม
1935
ครับผม
อืม
อันนี้สามสาวเล่าว
อ๋อ
ส่วนสาวไทยเป็นอะไรเอฟซี
อันนี้สาวไทยกับครับ FC ครับผม
เอาแล้วเนาะบัดนี้ยินแล้วมันเนาะ
อันนี้ยินแล้วปูได้ยินแล้ว
1935เนาะลูกเนาะ
อ๋อ
อืม
อันนี้มนต์นิมนต์
1935
อืม
ครับ FC ครับผม
สาวไทย 145
145 กับ05
อ่า
ครับเด้อตัวเก่าคือหายไปคือ628ครับพี่ผม
อืม
มาเปลี่ยนแปลงเป็น145ครับ
อย่าลืม
แล้วก็0550
628
เนี่ย
28ก็อย่าลืม
อย่าลืม
โอ้ โอ้เอามีเอาไว้ครับ
628
อืม
ลงเอาหัวขึ้นหัวลงแน่ล่ะ
เออ เอาคือไฮไลท์แต่พอ
628 ตัวเก่าพอได้ล่ะ
เต้โอ้ตัวเก่าตี
เอาหัวขึ้นหัวลงไว้แน่ลูก
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
628ตัวเก่าได้ลูก
628ตัวเก่าแต่ว่าตัวยำๆมื้อนี้145ว่าซั่น กับ05ว่าซั่นครับ FC ครับ
ต่อไปเนาะบัดนี้
เอา
อ่ะนิมนต์นิมนต์ปู
ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ
อ่ะพอเอาจากกันนะครับ
อยู่ในฟ้าในฝนแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ครับ
อยู่ในฟ้าในฝนครับ FC ครับผม
ไม่เพียงเด้อหายใจไปก็เลย
โอ้เสีย เอา นะ โอ้เป็นได้บัดนี่
ไม่ได้แบบพี่น้องเด้อ
เปียกแล้วแล้วเนี่ยนี่
เปียกไปแล้ว
เดี๋ยวจะเราให้ก็จะมาถึง เดี๋ยวจะให้ก็พี่น้องเด้อ ครับ
นี่ครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเนาะ ห้องเสียงดังขนาดนี้ครับผม05นี่ศูนย์แห้งขนาด
ผลไม้ไปกันเลย
145นะครับพี่ครับผม
สบายไหมนี่นะ
ขาดเด้
คนชั้นแนวเราบอกผู้
เดี๋ยว
ยัง
วันเดี๋ยวเพิ่นมาเอากลับไปก็ได้ กูกินเบิดแล้วเด้
เออ
กูก็จันเบิดแล้ว
เดี๋ยวอาจจะข้าวด้วยเนาะ ครับพี่ครับผม โอ้
คือไปติดอันนี้
628 145 2ตัว05เม็ดเดียวครับพี่ผม ยังมี05อยู่ตลอดนะครับด้วยที่ผม บรุษนะครับเนาะ โชคมานร่ำรวยอยู่ในท่ามกลางสายฝนครับพี่ครับผม โชคมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อพี่ครับผม
เอาบ่ มา
เดี๋ยวบ่ทันได้เสกสังมาบอก ฮะเสกสังยัง
เดี๋ยวขึ้นมา
เสกสังยัง